ก้าวเข้าสู่ปีใหม่กันแล้วเราจะพามาดูวิธีมูเตลูเสริมดวงเสริมโชคลาภให้เฮงให้กับราศีตัวเองให้ในตลอดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้จะมาบอกเคล็ดลับให้แบบจัดเต็มครบทั้ง สิบสอง ราศีทำแล้วรวยชีวิตมีแต่ความปัง โชคดีพร้อมแล้วไปดูกันเลย การทำงานชาวราศีเมษอาจพบขั้นตอนหรือคนที่ยุ่งยากระวังคนปากหวานก้นเปรี้ยวข้อเสนอดีเกินจริงอาจถูกเอาเปรียบไม่เบาอาจมีคนรอบข้างมุ่งหมายมาขอมายืมเงินอย่าใจอ่อนเพราะเงินจะรั่วเก็บไม่อยู่ ควรเก็บเงินสำรองสำหรับฉุกเฉิน เคล็ดลับเสริมดวงควรหาเวลาไปปฏิบัติธรรม สามถึงเจ็ด วันหรือทำบุญช่วยคนพิการทุพพลภาพเพื่อเสริมดวงชะตาให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปได้อย่างราบรื่น ชาวราศีพฤษภจงหลีกเลี่ยงปัญหาอย่ายุ่งกับความขัดแย้งคุณจะมีบทบาทในการนำพาทีมงานไปสู่จุดหมายได้รับความช่วยเหลือจากคนที่คาดไม่ถึงแต่การที่ทำตัวจริงจังกับชีวิตไปทุกเรื่องจนดูเครียดมากเกินไป อาจจะส่งผลเสียทำให้ไม่มีคนคบด้วยหรือขาดมิตรคอยช่วยเหลือ เคล็ดลับเสริมดวงควรทำบุญช่วยเหลือเด็กกำพร้าหรือให้ทุนการศึกษาแก่เด็กที่ขาดแคลนเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความร่าเริงสดชื่นสดใสและมีมิตรที่ดี ชาวราศีเมถุนมีการเปลี่ยนแปลงถ้าพบปัญหาหรือคนยุ่งยุ่งเรื่องกำลังจะสรุปจบลงควรป้องกันตนเองจากการถูกหักหลังกลั่นแกล้ง หลีกเลี่ยงปัญหาการเมืองในสำนักงานและมีสติพิจารณาไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ไม่หูเบาเชื่อคนอื่นง่ายเกินไประวังจะมีคนเข้ามาตีสนิทด้วยเพื่อหวังผลประโยชน์แอบแฝง เคล็ดลับทำบุญแนะทำบุญถวายสังฆทานโคมไฟหลอดไฟทำบุญช่วยค่าไฟฟ้าเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อให้มีสติปัญญาและไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต ชาวราศีกรกฎบางครั้งเหนื่อยหงุดหงิดง่ายอาจเกิดปัญหาบานปลายควรใจเย็นเดือนนี้อาจมีรายจ่ายเยอะ บางครั้งอาจเงินตึงทำให้วิตกต้องบริหารอย่างรอบคอบช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัวให้มากยิ่งขึ้น เพราะดวงกำลังไม่ค่อยดีอย่างมากอาจเกิดเหตุไม่คาดฝันที่ไม่อาจจะควบคุมได้ แนะทำบุญถวายโลงศพผ้าขาวห่อศพและหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อลดทอนเคราะห์กรรมและแคล้วคลาดปลอดภัย การทำงานของชาวราศีสิงห์อาจมีปัญหามากระทบเป็นระลอกลอกควรหลบหลีกความขัดแย้ง ระวังคำพูดการตัดสินใจเรื่องใดๆก็ตามในช่วงเวลานี้จะต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัด มิฉะนั้นอาจจะถูกหลอกลวงหรือเสียรู้เพราะประมาทเกินไป เคล็ดลับทำบุญควรทำบุญบริจาคอุปกรณ์การเรียน เครื่องมือช่างอุปกรณ์การเกษตรเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีสติรอบคอบเพื่อให้การตัดสินใจไม่ผิดพลาด ชาวราศีกันควรเผื่อใจเอาไว้บ้างในสิ่งที่กำลังทำอยู่โดยเฉพาะด้านกิจการงาน อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันด้วยความไม่เต็มใจ อดทนเข้าไว้จะทำให้ผ่านพ้นไปได้ เคล็ดลับเสริมดวงควรติดรูปปลาหลีฮื้อกระโดดข้ามกำแพงสวรรค์ไว้ที่ห้องทำงาน หรือห้องนั่งเล่นเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อให้ผ่านพ้นเหตุติดขัดและความไม่ชัดเจน ชาวราศีตุลระวังอย่ามองสิ่งต่างๆในแง่ดีไปซะหมดอาจมีหลุมพรางซ่อนอยู่หรือเชื่อใจใครมากไปคิดให้ดีก่อนอย่ากระโดดเข้าใส่เต็มตัวถึงแม้จะมีปัญหาอุปสรรคเพียงใดก็ตามไม่ควรใช้อารมณ์ความดื้อรั้นมากเกินไป เพราะจะส่งผลเสียหายอย่างมากขาดคนช่วยเหลือ เคล็ดลับเสริมดวงควรติดรูปภาพเสือขวาด้านฝั่งขวามือของโต๊ะทำงานเวลานั่งเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีกำลังความสามารถชนะในการทดสอบแข่งขัน ชาวราศีพิจิกอาจจะยุ่งยากในช่วงแรกแต่หลังจากนี้โอกาสที่ดีกำลังจะมีเข้ามาในไม่ช้าแต่ต้องอาศัยความกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก หากเกียจคร้านและไม่รู้จักผูกมิตรก็จะเสียโอกาสดีไป เคล็ดลับเสริมดวงควรตกแต่งบริเวณหน้าบ้านด้วยแจกันคู่ใส่ดอกไม้สีสันสวยงามเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อให้มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนในด้านกิจการงานและเงิน ชาวราศีธนูช่วงนี้ต้องระวังเรื่องภาพลักษณ์การแสดงออกให้ดี หากมีกิริยาที่ไม่สนใจใครเลยหรือแล้งน้ำใจ อาจทำให้โดนนินทาว่าร้ายได้ เคล็ดลับเสริมดวงควรทำตัวให้เป็นมิตรพูดไพเราะแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าสีสันโทนสว่างไม่มืดทึบเพื่อเสริมดวงชะตาให้ดูดีมีเสน่ห์มีความร่าเริงสดใสเป็นมิตร ชาวราศีมังกรจะเจออุปสรรคปัญหารุมเร้าเข้ามามากมายแต่จะสามารถผ่านพ้นไปได้ แต่ต้องระวังการตัดสินใจที่ไร้เหตุผลและไม่รับฟังคำแนะนำ เดือนนี้จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ หรือเผลอใช้เงินกับของชอบหรือความบันเทิงแบบเทกระเป๋า ทำให้เงินตึงได้ เคล็ดลับเสริมดวงควรไปไหว้สักการะขอพรจากเจ้าพ่อกวนอูขี่ม้า หรือเทพเจ้าม้าเยาวราชเพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อลดทอนปัญหาอุปสรรคและสุขภาพแข็งแรง เดือนนี้ชาวราศีกุมอาจถูกหมั่นไส้เพราะความที่ดูเด่นเกินไป และมีเหตุวุ่นวายเกิดขึ้นจากบุตรบริวารคนรอบข้าง ส่วนหนึ่งเกิดจากปัญหาเก่าที่เคยเกิดขึ้น และอีกส่วนหนึ่งเกิดจากความน้อยใจ ช่วงนี้มักจะเก็บเงินไม่อยู่พอเงินเข้าก็จะมีเรื่องให้จ่าย เคล็ดลับเสริมดวงควรพกปี่เซียะผูกด้ายแดงมงคลติดตัวหรือวางไว้กับสมุดบัญชีเงินฝากเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีความสุข ชาวราศีมีนบางคนอาจพบความไม่จริงใจหรือการหลอกลวงจากคนใกล้ชิดจะช่วยเหลือใครก็ตามควรพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะได้ไม่ต้องวุ่นวายในภายหลัง ระวังจะมีปัญหาด้านความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดี เคล็ดลับเสริมดวงควรติดรูปภาพหงส์คู่ประดับบ้าน หรือแจกันใส่ดอกไม้จริงสีแดงเพื่อเสริมดวงชะตาให้มีภาพลักษณ์ที่ดีน่าประทับใจแก่ผู้พบเห็นทั้งหลาย